สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้คำแพง channel มาออกกำลังกายจ้าคำแพงวิ่งวิ่งวิ่งหน่อย วิ่งโชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูก นี่ค่ะ ทักทายสบายดียามเย็นจ้า เย้ ได้แล้ว <laughs> เล่นขี้ดินแล้วได้แล้วติเอาวิ่งวิ่ง เดินจากบ้านมาจากกิโลประมาณจากกิโลไอ้สองโลคำแพงเดินเองได้นี่ เดินจากบ้านมาหอดพี่เลยบ่ได้จับบ่ได้อุ้มค่ะ เก่งมากเลย วิ่งวิ่งหน่อยสิ วิ่งโชว์หน่อยคำแพง
วิ่งเร็วลูกเร็ววิ่ง
เร็วเร็วเร็ววิ่งโชว์ เอฟ ซี หน่อย วิ่งโชว์ให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์โอ้วิ่งวิ่งเออเก่งมาก วิ่ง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 เออเก่งจังเลย กดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วยเด้อเนาะเอาคือเป็นจังสัน
ปลาแพงปลาดูปลา
ไหนมีปลาไหม ไม่มีหรอกข้าเจ้าดูดหมดละ
มันอ้วนมันกิน
ตายมันตายหมดแล้ว
ตายไม่หนามอยู่
สาเฮานั่นเนาะว่าสิอันส่วนพอหลอกอยู่พอว่าบ่บ่เฮ็ดบ่ต้องไปกวนมันว่าซั่นพ่อว่าไม่ต้องไปกวนปลาอยู่ในสระไปไปวิ่งกับพ่อเลย
มาเร็วมาวิ่ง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 เร็วมาหาพ่อเร็วมา
ไปหาพ่อเลยไป เดินกลับบ้านแบบนี้ ที่นี้กลับบ้านได้
มาเลยมา
บายพาคำแพงมายางเล่นเนาะออกกำลังกายก่อนอ้วนโพดทั้งผัวทั้งเมีย <laughs> น้ำหนักขึ้นหลาย น้ำหนักขึ้นเยอะมาก ออกกำลังกายจ้าทำยังไงออกกำลังกายทำอย่างนั้นบ่หนาหนาโซ่ออกกำลังกาย
มาเร็วมา
ออกกำลังกาย เอออ่ะเต้นเต้นออกกำลังกายยังไง เออกายออกอย่างนั้น
มามา
เต้นเต้นไงลูกเต้น เออสั้นๆเราออกกำลังกายนะโอเค ถูกเออเก่งมากอ่ะเออกายออกกำลังกาย
มาเร็ว
กายเออเก่งมากเลยคำแพงออกกำลังกายเนาะเอาไม่ไปบอก
มาเร็วมา
กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเดินใหม่ กว่าจะถึงบ้านสองกิโลก่อนนะนี่สองกิโลกว่าก่อนนะนี่ กว่าจะถึงบ้านนะเดินมาจากบ้านนี่ ไปเลยวิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่งอันนั้นวิ่ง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 ชนดักพ่อแล้วเร็วแล้ววิ่งชนดักพ่อเออเออแยกเขาเขาลี่บ่เห็นบ่เห็นดอกบ่เห็นคำแพงคำแพงอยู่ไหนเออ
พ่อเร็วมา
ไปไปรถมาเร็ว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 
เร็วมาหาพ่อเร็ว
อ้าวทำอะไรอยู่ตรงนี้ฮะรถมานั่นรถมานะรถมานั่นอย่าวิ่งออกไปนะกลัวนะเออกลัวรถนะอย่าวิ่งออกไปนะโอเคนะ
มาเร็วมา
ไปไปไปหาพ่อไป เดินเลยเมื่อไหร่จะถึงบ้าน
เร็ว
เกาหลีคำว่าเกาหลีได้นะ โอ้ยไป ไปได้บ้านนี้ มามาวิ่ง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 เอาไปปะก่อนนะ ผีเป่าเด้อยู่หันนะ <laughs> เอา <laughs> เออวิ่งวิ่งวิ่ง จกดากกันนะจกดากคนกันนะ
เออ บอกมาวิ่งวิ่งวิ่งพี่ปอมาเร็ววิ่ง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 ไป
วิ่งวิ่ง
โก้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 
กลัวกลัว <laughs> โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ยังเฮ็ดทะเล่นอยู่โอ้
เร็ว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 
เอาวิ่งเลยวิ่งเลย
รถมาไหมน่ะ
แมนยูวิ่งเลย หันหันจับเด้อจับเด้อลูกรถมาเร็ว
คุณจักเด้อคุณน่ะ
เออหลีก <laughs> หูจักความ
จักเด้อ
รถมาเร็วมาสั่นหีบยางเข้าไปริมถนน <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้กับผ้าเอาบรรยากาศคำแพงออกกำลังกายมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ของแม่ริ้วค่ะวันที่เก้าเนาะ แม่ริ้วให้มาสี่กับหกก็เข้าที่หกค่ะจับคู่เข้าที่หกสองน้อย วี ไอ พี เนาะเขาน้อยหนึ่งค่ะน้อย วี ไอ พี เนาะ ของแม่ริ้วเข้าหนึ่งน้อย ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยก นอยพิเศษหนึ่งกับสี่ก็เข้าที่หนึ่งค่ะจับคู่เข้าที่หนึ่งสามเนาะจับคู่เข้าที่หนึ่งสาม ส่วนน้อยปกติค่ะให้มาสี่กับเจ็ดเข้าที่เจ็ดจับคู่บ่เข้าเนาะนอย วี ไอ พี ให้มา ห้ากับแปดบ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ให้มาสี่กับหกก็เข้าที่หกเนาะตัววิ่งตัวรูดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเสียดายค่ะเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมให้มาหนึ่งกับสี่ ก็เข้าที่หนึ่งค่ะจับคู่เข้าที่หนึ่งสามนอยพิเศษและหนึ่งหกนอย วี ไอ พี เนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเข้าสองนอยเนาะส่วนของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดหกกับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ แต่ว่าตัวประกบก็มานำกันก็คือสามหนึ่งเนาะ สามหนึ่งหนึ่งสาม ส่วนของปู่สี่ศูนย์เมื่อวานนี้ให้มาห้ากับหก ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวจับคู่เข้าที่สองห้าน้อยพิเศษ หนึ่งหกน้อย วี ไอ พี และสองหกน้อย วี ไอ พี เนาะของปู่สี่ศูนย์เมื่อวานนี้เข้าสองน้อยแล้วก็เด้งเด้งบนรางเลยเนาะค่ะ ส่วนเลขมีที่มาเมื่อวานนี้บอกเข้าเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขของวันที่สิบกันเลยค่ะ วันนี้มีลาวและฮานอยไปด้วยกันเนาะ กะเอาฮานอยไปก่อนค่ะ วันนี้ค่ะฮานอยแยกของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดนอยพิเศษห้ากับแปดจับคู่ให้ห้าสามห้าหกแปดสามแปดหกเนาะส่วนนอยปกติรูดห้ากับแปดจับคู่ห้าสามห้าหกแปดสามแปดหกเนาะแล้วก็นอย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งจับคู่แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ เนาะ แนวทาง ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งรูด บนล่างนอยพิเศษรูดห้ากับแปด จับคู่หาสามหาหกแปดสามแปดหก นอยปกติรูดห้ากับแปดจับคู่หาสามหาหกแปดสามแปดหก ส่วนนอย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งจับคู่ให้หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ค่ะ ได้ฮานอย แยกแล้วมาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันค่ะฮานอยรวมตาให้มาวิ่งรูดห้ากับแปดเนาะวิ่งรูดบนล่างห้ากับแปดจับคู่ให้หาสามหาสี่หาหนึ่งหาหกแปดสามแปดสี่แปดหนึ่งแปดหกค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวม ของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่างห้ากับแปดจับคู่หาสามหาสี่หาหนึ่งหาหกแปดสามแปดสี่แปดหนึ่งแปดหกค่ะ ได้ของตาปากน้ำโพแล้วมาต่อของอาจารย์ไสววันนี้ ให้มาฮานอย วิ่งลูดบนล่าง ศูนย์กับหนึ่งตัวประกบคู่มีสองสี่ห้าเจ็ดแปดเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องจับคู่เอาเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า ของตา เอ่อของอาจารย์ไสว ส่วนมากจะเข้านอยปกติและนอย วี ไอ พี เนาะสูตรนี้เนาะอาจารย์ไสวบอกเนาะส่วนมากจะเข้า วี ไอ พี และปกติค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องจับคู่เอาค่ะเนาะ ได้ของอาจารย์ไสวและของตาปากน้ำโพแล้วมาแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะแนวทางฮานอยวันที่สิบมกราคมสองห้าหกเจ็ด ของตาปากน้ำโพและอาจารย์ไสว วันนี้เฮงๆปังๆไปด้วยกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวให้เพนภาพไปต่อค่ะ มาต่อของแม่ริ้วเนาะ ฮานอยของแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างสามกับสี่ เลขประกบคู่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจับคู่สามหนึ่งสามสองสามแปดสี่หนึ่ง สี่สองสี่สามห้าหกแล้วก็หกสี่เนาะ แนวทาง ฮานอยของแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างสามกับสี่เลขประกบคู่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จับคู่มาให้มีสามหนึ่งสามสองสามแปดสี่หนึ่งสี่สองสี่สามแล้วก็ ห้าหกหกสี่ค่ะ ได้ของแม่ริ้วแล้วเดี๋ยวพาไปต่อค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะสี่กับหนึ่งจับคู่สามตัวมีเก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองตัวก็มีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หกหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษวิ่งรูดบนล่างสี่กับหนึ่งค่ะเก้า จับคู่สามตัวมีเก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองตัวก็มีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ นี่ค่ะ ได้ของแม่ริ้วและเซียนศรีสะเกษแล้ว เอฟ ซี มาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษและแม่ริ้วค่ะวันนี้เฮงเฮงปังปังกันเด้อค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องรวยกันยกช่องเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ไปต่อที่ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับห้าเนาะ ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับห้าค่ะลาวพัฒนาวันนี้จับคู่มาให้หนึ่งสี่สามหนึ่งสองตัวก็มีหนึ่งสี่หนึ่งสามสี่สามสองสามสองหกห้าสามห้าหกเนาะ นี่ค่ะ แนวทางหาลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างสองกับห้าจับคู่สามตัวมีหนึ่งสี่สามสองตัวก็มีหนึ่งสี่หนึ่งสามสี่สามสองสามสองหกห้าสามห้าหกค่ะ ได้แล้วมาต่อที่ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับหกเนาะ หนึ่งกับหกค่ะ จับคู่สามตัวมีสองสองหนึ่งแล้วก็สองสี่หนึ่งสองตัวก็มีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสองสองหกหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็หกแปดเนาะ ค่ะแนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวิ่งรูดบนล่างวันนี้หนึ่งกับหก จับคู่สามตัวมีสองสองหนึ่ง สองสี่หนึ่งสองตัวมีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองสองหกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดเนาะ นี่ค่ะโอ้ยบ่ได้เน้นให้ซ้ำเนาะบ่ได้ วงกลมให้ซ้ำค่ะ ส่วนของแม่ริ้วค่ะลาวพัฒนาวันนี้ ให้มาวิ่งรูดบนล่างห้ากับแปดวันนี้เน้นที่แปดเนาะค่ะ ของแม่ริ้วเน้นที่แปด เลขเด่น เลขเด่นบนล่างเนาะค่ะมีศูนย์สองห้าแปดเก้าเนาะ ศูนย์สองห้าแปดเก้าจับคู่สามตัวบนให้มีห้าแปดหกสามแปดหกแล้วก็หก แปดสี่ ส่วนสุดเด่นล่างก็เอ่อบ่แม่นบนล่างเนาะค่ะสุดเด่นบนล่างก็มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปดสองห้า แปดสี่แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้าเนาะ ติดเบิ้ลก็มีศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดแปดค่ะ ลาวพัฒนาของแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างห้ากับแปด วันนี้เน้นที่แปดเด้อค่ะ เอฟ ซี เลขเด่นก็มีศูนย์สองห้าแปดเก้าเนาะ ส่วนจับคู่สามตัวบนให้มีห้าแปดหกสามแปดหก แล้วก็หกแปดสี่ สองตัวก็มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปดสองห้า แปดสี่แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้าเนาะ วันนี้เพิ่นเน้นที่แปดก็เลยวงกลมให้ที่แปดศูนย์แปดสี่แปดห้าแปดหกเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของ ตาปากน้ำโพเซียนศรีสะเกษแล้วก็แม่ริ้วเนาะส่วนของอาจารย์ไสววันนี้อาจารย์ไสวว่าของงดก่อนเนาะลาวพัฒนาเนาะแต่ว่าเลขติดเพิ่นก็เข้าดีอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากให้เนาะลาวพัฒนาเพราะว่าของเพิ่นเข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะเพิ่นให้แต่ฮานอยมาค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะเข้าไปสั่งได้ตำไทยตำลาวได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ